โครงงานระดับปฐมวัยเรื่อง เวลากับเงา โรงเรียนบ้านยางเดี่ยวหนองถ่ม ค้ำอำนวยศึกษา ตำบลหนองเป็ด อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายโสธร เขตหนึ่ง จัดทำโดยนักเรียนชั้นระดับอนุบาล สาม ครูที่ปรึกษาโครงงาน นางสาวชนิดาภาทองทั่ว ที่ปรึกษาการจัดกิจกรรมโครงงาน นายภูลสวัสดิ์ศรีวสุด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางเดี่ยวหนองถ่ม นายเกรียงศักดิ์บุญทศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยางเดี่ยวหนองถ่ม ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านยางเดี่ยวหนองถ่ม ค้ำอำนวยศึกษา ได้จัดการเรียนการสอนผ่านโครงงานแบบบูรณาการที่เด็กอยากเรียนรู้ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตลอดระยะเวลาในการเรียนโครงงาน ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทางด้าน ร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาครบทั้งสี่ด้าน และทางโรงเรียนยังได้รับตาพระราชทานต่อเนื่อง นักเรียนระดับชั้นอนุบาล สาม จากปัญหาข้อสงสัยในสิ่งใกล้ตัว คำถามที่เด็กอยากรู้คือเรื่องเวลากับเงา เพราะเคยเห็นเงาของพืช สัตว์ คน และสิ่งของในชีวิตประจำวัน และในช่วงเช้าระหว่างการทำกิจกรรมกลางแจ้ง ขั้นที่หนึ่ง ครูสนทนาและตั้งคำถามที่เด็กอยากรู้ สงสัยเกี่ยวกับเวลาและเงา มีสี่คำถามดังนี้ คำถามที่หนึ่ง เงาทำไมมีสีดำ คำถามที่สอง เงามีชีวิตหรือไม่ คำถามที่สาม เมื่อเวลาเปลี่ยนไปเงาเปลี่ยนตำแหน่งหรือไม่ คำถามที่สี่ แสงตอนเช้า สาย บ่าย เย็น ทำให้เงามีขนาดเปลี่ยนไปหรือไม่ เด็กๆช่วยกันเลือกคำถามที่น่าจะนำมาสำรวจตรวจสอบ มีสองคำถามดังนี้คือ หนึ่ง เมื่อเวลาเปลี่ยนไปเงาเปลี่ยนตำแหน่งหรือไม่ สอง แสงตอนเช้า สาย บ่าย เย็น ทำให้เงามีขนาดเปลี่ยนไปหรือไม่ ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและคาดคะเนคำตอบ โดยครูแบ่งกลุ่มของเด็กออกเป็นสี่กลุ่มเท่าๆกัน เด็กและครูสนทนาร่วมกัน โดยครูใช้คำถามกระตุ้นให้เด็กเล่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับเวลาและเงา และให้เด็กๆนำเสนอครู โดยครูเขียนการคาดคะเนลงในกระดาษชาร์ต ขั้นที่สาม ดำเนินการสำรวจตรวจสอบ ครูสนทนากับเด็ก โดยใช้คำถาม เด็กๆมีวิธีการใดบ้างที่จะรู้ว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนไปเงาของเราจะเปลี่ยนตำแหน่งหรือไม่ กลุ่มที่หนึ่งบอกว่าทดลองไปยืนกลางสนามดู กลุ่มที่สามบอกว่าให้ไปศึกษาในอินเทอร์เน็ต กลุ่มที่สี่บอกว่าไปหาหนังสือที่ห้องสมุด โดยที่ให้ครูเขียนบันทึกและจดลงในกระดาษชาร์ตและให้เด็กนำเสนอผลงาน ขั้นที่สี่สังเกตและบรรยาย ครูให้เด็กๆไปถามพ่อแม่ และเอกสารออกมาเล่าให้เพื่อนฟังหน้าชั้นเรียน โดยครูแบ่งเด็กออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งไปหาหนังสือสืบค้นที่ห้องสมุด กลุ่มที่สองไปดูอินเทอร์เน็ตเพื่อการสืบค้นหาคำตอบ ออกมานำเสนอลักษณะตำแหน่งเงาของตัวเองและสิ่งรอบตัว ว่าเปลี่ยนตำแหน่งหรือไม่ เวลาเปลี่ยนไป เช้า สาย บ่าย เย็น พร้อมชาร์ตที่วาดภาพและครูเขียนบันทึกในห้องสมุด และปฏิบัติตามข้อตกลงกันไว้ เด็กๆร่วมกันสรุปได้ว่า เงาจะเปลี่ยนตำแหน่งตามทิศทางการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ขั้นที่ห้า บันทึกผล เด็กแต่ละกลุ่มบันทึกผลตามวิธีการที่ออกแบบไว้ คือการวาดรูปเงาของตัวเองตามเวลา เช้า สาย บ่าย เย็น แล้วให้เด็กนำมาเสนอผลงาน และนำผลงานของตัวเองไปติดโชว์หน้าห้องเรียน ขั้นที่หก สรุปและอภิปรายผล เด็กและครูร่วมสนทนาถึงคำถามที่เด็กอยากรู้ คำถามที่หนึ่งคือ เมื่อเวลาเปลี่ยนไป เงาจะเปลี่ยนตำแหน่งหรือไม่ และครูสนทนากับเด็กสรุปได้ดังนี้ว่า เวลาเช้าเด็กหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เงาของเด็กจะอยู่ด้านหลังทิศตะวันตก เวลาสายเด็กหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เงาของเด็กจะอยู่ด้านหลังทางทิศตะวันตก เวลาบ่าย เด็กหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เงาของเด็กจะอยู่รอบๆตัวเด็กเยื้องทางทิศตะวันออก และเวลาเย็น เด็กหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เงาของเด็กจะอยู่ด้านหน้าทางทิศตะวันออก เด็กๆคาดคะเนคำตอบได้ตรงกับผลของการทดลอง ดังนั้นครูจึงให้เด็กๆสรุปร่วมกันว่า เมื่อเวลาเปลี่ยนไป ตำแหน่งของเงาจะเปลี่ยนตามไปด้วยจากการเรียนรู้โครงงานทั้งห้าขั้นตอน คำถามที่สอง แสงตอนเช้า สาย บ่าย เย็น ทำให้เงามีขนาดเปลี่ยนไปหรือไม่ สรุปและอภิปรายผลในขั้นตอนที่หกได้ดังนี้ เวลาเช้าเด็กหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ขนาดเงาของตัวเองใหญ่ที่สุด เวลาสายเด็กหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เงามีขนาดปานกลางเวลาบ่ายเด็กหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เงามีขนาดเล็กสุด เวลาเย็นเด็กหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เงามีขนาดปานกลาง เด็กๆคาดคะเนคำตอบได้ตรงกับผลการทดลอง ดังนั้นครูจึงให้เด็กๆสรุปร่วมกันว่า แสงในตอนเช้า สาย บ่าย เย็น ทำให้ขนาดของเงาเปลี่ยนไป ผลการพัฒนาความสามารถของเด็กปฐมวัยเรียนรู้ผ่านโครงงาน ความสามารถพื้นฐานทั้งสี่ด้าน หนึ่ง ด้านการเรียนรู้ เด็กรู้จักตั้งคำถามและสิ่งที่ตนสงสัย เด็กได้ลงมือทำและทดลองด้วยตนเอง เด็กได้เรียนรู้เรื่องขนาดของเงา เด็กสามารถสรุปและนำเสนอผลงานแก่คนอื่นๆได้ สอง ด้านภาษา เด็กบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการทดลอง โดยใช้คำพูดของตัวเอง เด็กได้นำเสนอข้อมูลที่ได้ค้นพบด้วยตัวเอง สาม ด้านสังคม เด็กสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ เด็กเคารพกฎกติกาของห้องเรียน สี่ ด้านการเคลื่อนไหวและทักษะการรับรู้ของประสาทสัมผัส เด็กสามารถเคลื่อนไหวหยิบจับและใช้อุปกรณ์การทดลองได้อย่างคล่องแคล่ว การส่งเสริมทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะการสังเกต การสังเกตตำแหน่งของเงาเมื่อเวลาเปลี่ยนไป ทักษะการจำแนก เปรียบเทียบผลการทดลองของแต่ละกลุ่ม ทักษะพยากรณ์หรือการคาดคะเนคำตอบ เด็กสามารถคาดคะเนคำตอบที่ตนเอง คิดว่าเงามีขนาดเปลี่ยนไปเมื่อเวลาเปลี่ยนไป ทักษะการหาความสัมพันธ์ ระหว่างสเปซกับสเปซและสเปซกับเวลา เด็กสามารถบอกได้ว่า เมื่อเวลาเปลี่ยนไป เช้า สาย บ่าย เย็น ขนาดของเงาก็จะเปลี่ยนไป ทักษะการทดลอง เด็กสามารถออกแบบร่วมกัน และกำหนดการทดลองได้ อย่างไรใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เด็กสามารถปฏิบัติการทดลองตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ เด็กสามารถบันทึกผลการทดลองได้ ทักษะการจัดกระทำหรือสื่อความหมายข้อมูล เด็กสามารถสรุปผล สิ่งที่สังเกตทดลองได้โดยการวาดภาพ นำเสนอข้อมูลหน้าชั้นเรียนให้แก่ผู้อื่นเข้าใจได้ ทักษะการลงความคิดเห็นของข้อมูล เด็กสามารถแสดงความคิดเห็นหรือให้เหตุผลของตนเองเพิ่มเติมได้ ท้ายนี้ผู้จัดทำโครงงานนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สาม เรื่องเวลากับเงาและครูที่ปรึกษา ต้องขอขอบพระคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำโครงงานในครั้งนี้ และหวังว่าโครงงานเรื่องเวลากับเงา จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจศึกษาต่อไป ขอขอบคุณค่ะ